ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ เช้าวันเสาร์ครับ เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมจากกิจกรรมที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วนะครับ <laughs> บทสรุปนะครับเจ้าพิกาชูหมวกนะครับผมโอ้โหตอนนี้ครับ เจ้าพิกาจูหมวกผมก็จับมาได้เยอะเลยนะครับ สะสมอีกแล้วครับ สิบสอง ตัวด้วยกันนะครับ ลบไปแล้วบ้างเทรดไปแล้วบ้างนะครับณเวลานี้นะครับผมและแน่นอนครับเราก็จะมีเจ้าลัคกี้ด้วยนะครับ ลัคกี้นะครับผมขอควายนะแหมสะกดให้ถูกหน่อยนะครับลัคกี้ก็จับมาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วในกิจกรรมที่ผ่านมา เดือนหกนะเดือนที่แล้วนี่เป็นเดือนหกนะตอนนี้เดือนเจ็ดแล้วนะครับผม ก็ได้ลัคกี้มาหลายตัวเลยนะครับมี shiny มาทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับผมแปดร้อยยี่สิบเจ็ดกับสามร้อยนะครับ แปดสิบสี่นะครับส่วนตัวนี้นี่ตั้งนานแล้วนะที่ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมนานแล้วนะครับนี่นะครับเดือนสองวันที่ยี่สิบหกนู่นเลยนะครับผม โอ้โหเอาละครับมีลัคกี้เข้ามาเพิ่มอีกเยอะพอสมควรเลยละครับตัวต่อไปครับที่พูดถึงอ่าไม่พูดถึงไม่ได้นะครับคาบิกอนครับ คาบิกอนก็มากันเกลื่อนกลาดพอสมควรเลยนะครับก็ได้ไปหลายตัวเลยนะครับรวมถึงเจ้าชาโดคาบิกอนนี้ด้วยนะครับผม ในเดือนหกนี่แหละครับเดือนที่แล้วนะครับผมดูอีกสักตัวหนึ่งครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม ตัวนี้เทรดมานะครับผมน่าจะนานแล้วนะ แล้วก็โอ้เดือนนี้เดือนสามนะครับผม แล้วก็เดือนสามครับก็น่าจะเริ่มที่ประมาณแถวๆนี้แหละครับผม อ่านี่ครับเดือนหกนะครับตั้งแต่หนึ่งหกเก้าหนึ่งไปเลยนะครับก็ได้มาทั้งหมดหลายตัวเหมือนกันนะเทรดไปด้วยแล้วก็ลบทิ้งไปด้วยก็มีพอสมควรเลยนะครับตัวที่พร้อมใช้งานก็มีนะ <laughs> โอ้โหนี่ครับ สองพันห้าร้อย อย่าอีกยี่สิบนะเอาไว้เทรดนี่ยิ่งดีเลยนะครับ ซี พี ก็จะขึ้นไปอีกนะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับในกิจกรรมที่ผ่านมานะครับชอบชอบครับ อีกตัวหนึ่งครับแน่นอนครับ ไม่พูดถึงไม่ได้แน่นอนครับไคริวครับ นี่ครับมาแต่ละตัวนี่นะครับล่อเข้าไปนี่ สามพัน กว่าครับ <laughs> โอ้โห อย่างโหดครับนี่ครับเดือนหกวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม ไคริวที่เป็น shiny นี่ไม่ใช่นะครับ shiny นี่จับมานานแล้วนะแล้วก็เทรดมาด้วยครับนี่ครับ เทรดเล่นมั่วซั่วไปหมดครับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนู่นนะครับผม เทรดแบบไม่ได้ดูเลยครับว่าจะได้ลัคกี้ไม่ได้ลัคกี้นะโอ้โห แล้วก็มีหลายตัวเลยครับ สองพันห้า ก็มีครับมาแบบตัวเป็นๆให้เราจับเลยนะครับเดือนหกนะครับผม สองพันหนึ่ง นะครับผม อันนี้น่าจะตีบอสมาครับก็ในเดือนหกเหมือนกันครับที่ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมว่า ตีบอสแล้ว ไอ ดี เดียวก็ลงประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ตีบอสเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ตั้งแต่เดือนสิบสองของปีสองพันสิบเอ็ดนู่นนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปที่ผมทำ ไว้เหมือนกันนะครับว่าตี ไอ ดี เดียวก็ลงนะอ่าขออนุญาตจับก่อนนะครับ แม่หกร้อยกว่าๆปล่อยก่อนแล้วกันครับ แล้วก็มีตัวที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือมิวครับผมที่เราตีกันไปนะครับผม มิวนี่ก็มีทั้งสองท่าเลยนะครับได้ shiny มาเพิ่มอีกตัวเดียวนะครับผมตอนนี้ตัวเก่านะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นู่นเลยนะครับผม ก็ได้มาประมาณนะครับประมาณอันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันครับอันนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับผมตัวแรกที่ตีนะครับ ก็ซัดเข้าไป สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตัวที่มีอยู่นะครับแล้วก็จับไม่ได้อีกก็น่าจะล่อเข้าไปยี่สิบกว่าตัวนะครับเฉพาะมิวนะครับผม แล้วก็มีอีกครับมีอีกตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเจ้าคาโปเอล่านี่ก็แวะมาเยี่ยมเยียนเราบ่อยๆนะครับผม รวมถึงโมโนสึครับที่เป็น Community Day นะครับในเดือนที่แล้วก็ซัดกันไปนัวเนียอย่างเมามันเลยนะครับผม แล้วก็มีตัวสเปซสปามาครับอย่างลิซาดอนฟูจิกิบานาแล้วก็ คาแม็กนะครับมานะครับผมแน่นอนครับเค้กคิงเค้กคิงเค้กคิง โอ้โหกว่าจะหาตัวมาวิวัฒนาการได้นะครับผม เค้กคิงครับก็ตัวนี้ครับวิวัฒนาการเองนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผม จับหมดเลยนะนี่ครับ ที่เหลือนี่จับหมดเลยครับสี่ตัวครับ สองพันเก้า สามพันสาม สามพันสอง สามพัน กับอีกสิบหกเนี่ยนะครับจับเองนะครับ <laughs> คุ้มค่ามากครับในกิจกรรมนี้โอ้โหมีแต่ตัวแบบ หายากๆนะครับแล้วก็ปั้นค่อนข้างจะยากเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะ happy เลยนะครับพอผ่านเดือนใหม่มามันก็เลยออกแนวแนวเงียบเหงาเงียบเหงาซบเซาดู <laughs> อีอีวาก็มาครับ อีวานี่ก็มาเยอะพอสมควรครับแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรครับและที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวที่สำคัญในวันนี้ผมจะมาวิวัฒนาการให้เพื่อนๆรับชมนะครับคือเจ้าโคโซนี่นะครับผมนะ คูซุคูมูชินี่นะครับ <laughs> ผมมี ซี พี สวยๆนะครับก็คือ ซี พี สามร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็น Lucky Trade มาเรียบร้อยแล้วครับ ไอ วี น่าจะประมาณ แปดสิบ นิดๆนะครับผม จะวิวัฒนาการให้เพื่อนๆรับชมในคลิปวิดีโอนี้เลยครับเจ้าโคโซนะครับ คูมูชิครับวิวัฒนาการโดยใช้ทั้งหมด สี่ร้อย candy ครับไปดูกันว่าจะเท่ขนาดไหนครับ ซี พี จะสูงถึง สองพันหกร้อย เท่าไหร่ไม่รู้ครับดูแวบๆเมื่อสักครู่นี้ครับ มาดูกันครับว่าจะเท่ขนาดไหนครับผม โคโซโอ้โหสียังสวยครับเหมือนตะขาบเหมือนเจ้าตัวแดงๆเลยนะโอ้โห อารมณ์มันเหมือน อะไรนะครับเนี่ย <laughs> โอ้อย่างเท่ครับ โอ้สองพันห้าร้อยแปดสิบ ครับตัวนี้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex เลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับที่คุยกันมาในเรื่องอีเวนท์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะวิวัฒนาการเจ้า กูโซคูมูชะ <laughs> โอ้โห ชื่อก็เรียกยากๆครับ ยากๆครับ กูโซคูมูชะครับผม โอ้โห ตายครับ เรียกยากจริงๆครับ ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรได้บ้างครับ แต่เป็นธาตุแมลงกับน้ำครับผม <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผมกับเจ้าตัวใหม่ใน Pokédex ตัวนี้ครับ กูโซคูมูชะครับผม สวัสดีครับ